พุทโธ ธัมโม สังโฆ สาธุ พระอิติปิโสรัตนมาลา พระพุทธคุณคาถาที่สิบสามซ้ำ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัญจยังปารมีสัมมา สัญจิตตวาสุขมัตตโน สังขารานังขยังดิสวา สันตากามิงนามามิหัง พระพุทธเจ้าพระองค์ใด ทรงสั่งสมพระบารมีทั้งหลายมาโดยชอบ ทรงก่อสร้างความสุขแก่พระองค์ขึ้นได้ ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมพระพุทธเจ้าพระองค์นั้น ผู้ทรงเห็นความเสื่อมสิ้นแห่งสังขารทั้งหลายแล้ว ได้บรรลุถึงธรรมอันล้ำงับ สาธุ พุทโธ ธัมโม สังโฆ สาธุ